สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาประจำวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ สอสขับเคลื่อนนโยบายการดำเนินงาน ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีเขตพื้นที่ สิบห้า แห่งทั่วประเทศค่ะ ดร.สุเทพแก่งสันเทีย เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานการประชุมมอบนโยบาย การขับเคลื่อนการดำเนินงาน ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคี เขตพื้นที่ สิบห้า แห่ง ในรูปแบบการประชุมออนไลน์ เป็นการดำเนินงานตามนโยบายการจัดการศึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในการพัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารและการจัดการศึกษาโดยการส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาให้มีความเป็นอิสระและคล่องตัว มีการกระจายอำนาจการบริหารจัดการการศึกษาโดยใช้จังหวัดเป็นฐาน ให้มีระบบบริหารและการจัดการ รวมไปถึงการจัดโครงสร้างหน่วยงานให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ ดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอส ได้จัดตั้งศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคี เขตพื้นที่ขึ้น สิบห้า แห่งทั่วประเทศค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีภาคตะวันออก หนึ่ง โดยวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรีเป็นศูนย์หลัก สอง ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีภาคตะวันออก สอง มีวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย จังหวัดระยองเป็นศูนย์หลัก สาม ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีภาคกลางหนึ่ง มีวิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยาเป็นศูนย์หลัก สี่ ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีภาคกลางสอง มีวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีเป็นศูนย์หลัก ห้า ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีภาคเหนือหนึ่ง มีวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่เป็นศูนย์หลัก หก ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีภาคเหนือสอง มีวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์เป็นศูนย์หลัก เจ็ด ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่ง มีวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีเป็นศูนย์หลัก แปด ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีภาคตะวันออกเฉียงเหนือสอง มีวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาเป็นศูนย์หลัก เก้า ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีภาคตะวันออกเฉียงเหนือสาม มีวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีเป็นศูนย์หลัก สิบ ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีภาคใต้หนึ่ง มีวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีเป็นศูนย์หลัก สิบเอ็ด ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีภาคใต้สอง มีวิทยาลัยเทคนิคภูเก็ตเป็นศูนย์หลัก สิบสอง ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีภาคใต้หนึ่ง มีวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นศูนย์หลัก สิบสาม ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีปริมณฑลภาคหนึ่ง มีวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานีเป็นศูนย์หลัก สิบสี่ ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีปริมณฑลภาคสอง มีวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการเป็นศูนย์หลัก และ สิบห้า ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีกรุงเทพมหานคร มีวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพเป็นศูนย์หลัก โดยศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีเขตพื้นที่ สิบห้า แห่งนี้นะคะ จะวางแผนความร่วมมือกันในการจัดทำฐานข้อมูลกำลังคน การดูแลอำนวยความสะดวกและสวัสดิการของผู้เรียน อาชีวศึกษาระบบทวิภาคีในเขตพื้นที่ต่างๆ และส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ที่มีความร่วมมือกับสถานประกอบการ รัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐในการผลิตและพัฒนากำลังคน สำหรับศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีเขตพื้นที่ค่ะ เปรียบเสมือนตัวกลางที่จะเชื่อมโยงระหว่างสถานศึกษาอาชีวศึกษา หรือสถาบันการอาชีวศึกษาสถานประกอบการ และสอสในการประสานพัฒนากำลังคน โดยศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีเขตพื้นที่แบ่งเป็น สี่ ฝ่ายนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายอำนวยการดำเนินการสำรวจข้อมูลความต้องการรับนักเรียนนักศึกษาเข้าฝึกงานและฝึกอาชีพของสถานประกอบการในพื้นที่รับผิดชอบ และการติดตามประเมินผลและรายงานผลค่ะ สอง ฝ่ายพัฒนาวิชาการทวิภาคี จัดทำแผนพัฒนาการฝึกงาน และอบรมครูนิเทศและครูฝึกในพื้นที่รับผิดชอบ สาม ฝ่ายส่งเสริมความร่วมมือทวิภาคี จะดำเนินการส่งเสริมสนับสนุน สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการจัดการอาชีวศึกษา ระบบทวิภาคีให้กับสถานประกอบการในเขตพื้นที่รับผิดชอบ และ สี่ ฝ่ายสวัสดิภาพและความปลอดภัย จะดูแลและเตรียมความพร้อมผู้เรียนในการสร้างความตระหนักและความเข้าใจเกี่ยวกับความปลอดภัยในการฝึกงานและฝึกอาชีพ ทั้งในสถานศึกษาและในสถานประกอบการค่ะ